Jangan don't smell it.
Don't smell, just eat.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีนัดปาร์ตี้อาหารกันนะคะ กับเพื่อนๆที่คอร์สนะคะ ก็คือจะมีเพื่อนอินโดนีเซียแล้วก็มาจากเกาหลีนะคะวันนี้เราก็จะทำเป็นผัดไทยแล้วก็ข้าวเหนียวทุเรียนไปให้เพื่อนลองชิมกันดูนะคะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะมาเริ่มเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนนะคะ เรามาหั่นเต้าหู้กันนะคะอันนี้เต้าหู้เราซื้อมาจากร้านจีนเนาะแล้วก็เอามาทอดไว้นะคะ คือตอนนี้กลิ่นทุเรียนแบบ แรงมาก อันนี้เป็นทุเรียน คือแบบกลิ่นตลบอบอวน จากนั้นเราก็รอข้าวเหนียวสุกนะคะ แล้วเราก็จะมาทำอาหารกินก่อนนะคะ อาหารเช้านี้กินแล้วก็กินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วก็มาผัดไทยนู่นนั่นนี่นะคะแล้วก็ออกไปเลย เดี๋ยวเรามาหุงข้าวกันค่ะ ตอนแรกว่าจะกินเป็นเส้นแต่ว่า กินข้าวดีกว่าจะได้อยู่ท้อง หุงข้าวหุงข้าว หม้อข้าวเราไปใส่เครื่องล้างจานแล้วแบบมันพังอ่ะ แต่ก็ยังหุงได้อยู่แต่แบบสีมันเริ่มเปลี่ยน หลังจากนั้นก็ไม่เคยใส่เครื่องล้างจานอีกเลย ตอนนี้เราจะมาเตรียมน้ำกะทินะคะ สำหรับมูนข้าวเหนียวกันนะคะ เกลือนิดหน่อย มูนกันนะคะ ก็ตั้งไฟแล้วก็เคี่ยวจนน้ำตาลละลายนะคะ เรามาดูข้าวเหนียวกันนะคะ ระหว่างนี้เราก็มา ละลายกะทิเมื่อกี้เลยค่ะ อันนี้นะคะเราเอาไว้ใส่ข้าวเหนียวที่สุกแล้วก็ ราดกะทิลงไป ให้เดือดเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะเดี๋ยวปิดไฟ ข้าวเหนียวสุกแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเอาข้าวเหนียวลงไปมูนเลย เราก็เอาน้ำกะทินะคะราดลงไปเลยจ้า แค่นี้ค่ะ ก็ปล่อยทิ้งไว้ให้ ข้าวเหนียว ดูดน้ำกะทิเข้าไปนะคะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ข้าวดิดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะกินกับปลาทูน่านะคะ ง่ายๆ กิน ทูน่านะคะกับข้าว นี่ค่ะอาหารเช้า <laughs> ง่ายๆสบายๆทำน้ำราดก่อนนะคะจะใส่กะทิลงไป50 กรัม ก็ตั้งไฟพอให้เกลือละลายก็พอนะคะ ที่250 กรัม เตยนะคะ น้ำตาลปี๊บบวกน้ำตาลมะพร้าวนะคะ50 กรัม ตั้งไฟ ให้น้ำตาลละลายนะคะ โอเคน้ำตาลละลายแล้วเราก็ใส่ ทุเรียนลงไปเลยจ้ะ ชิมดูแล้วอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปิดไฟ เรียบร้อย เสร็จนะคะข้าวเหนียวทุเรียน น้ำทุเรียนของเรา โอเคตอนนี้เราก็ทำข้าวเหนียวทุเรียนแล้วก็น้ำราดอะไรต่างๆเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรา ไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาผัดไทยนะคะเพราะว่าเตรียมเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วแค่ผัดอย่างเดียวแล้วก็จัดใส่กล่องนะจ๊ะ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อน
A few moments later.
มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาห่อข้าวเหนียวทุเรียนใส่กล่องกันนะคะก่อนที่จะทำผัดไทยเนาะเดี๋ยวเราจะใส่ข้าวเหนียว ลงไปในกล่อง ไม่ต้องเอาไปเยอะ เผื่อเขาไม่กินกันเนาะเพราะว่าเคยทำให้อับดุลกินนะคะอับดุลบอก กินเหมือนแก๊สโซฮอล์ ว่าบางคนเขาไม่คุ้นชินกับกลิ่นก็ไม่ชอบนะคะเพราะว่าบางคนไทยบางคนก็ยังไม่ชอบทุเรียนเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ น้ำทุเรียนนะคะไปในถุงนี้เพราะว่า อยู่ตุรกีนี่ไม่มีถุงร้อนขายนะคะเราก็จะใส่ไปในนี้เลย เยอะไหม ก็เยอะอยู่นะ นี่ ประมาณนี้ ดูน่าเกลียดอะ แต่ไม่เป็นไร ไล่ลมออกก่อน ให้ไปลองซิมเบิง แล้วก็เอาใส่ในนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวน้ำราดเราจะใส่ ไปในนี้ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวทุเรียนพร้อมน้ำราดกะทิ ปิดฝาค่ะเสร็จไปแล้วหนึ่งต่อไปเดี๋ยวเรามาผัดไทยกันค่ะนะคะอุปกรณ์ผัดไทยของเรามีเต้าหู้ถั่วงอก กุ้งสดนะคะแล้วก็ หอมแดง แล้วก็น้ำอันนี้ทำเองนะคะน้ำซอสผัดไทย แล้วก็ต้มน้ำเอาไว้ลวกเส้นนะคะ เดี๋ยวเอาเส้นเข้าไปลวกก่อนเลย ระหว่าง นี้นะคะเราก็มาเริ่มผัด กันเลย เปิดไฟนะคะใส่น้ำมันลงไป ลืมทอดกุ้งนะคะ ใส่กุ้งลง กุ้งได้ที่เดี๋ยวเราจะตักไว้นะคะ ผัดจนแบบ หอมแดงหอมกลิ่นหอมนะคะแล้วก็ เหลืองๆนิดนึง จากนั้นเราจะใส่เต้าหู้ลงไปนะคะ หอมแดงมันเริ่มไหม้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่เส้นลงไปเลยนะคะ ใส่ไป แล้วเราก็ใส่น้ำซอสผัดไทยลงไปค่ะน้ำซอสผัดไทย แช่ในตู้เย็นมันก็เลยจะเหนืดๆนิดนึงนะคะ And then เราก็จะ move เส้นนะคะมา อีกข้างหนึ่งนะคะ กลัวแบบว่าไปถึงแล้วเส้นมันติดกันนะมันเป็นเส้นเล็กอะ โอเคเดี๋ยวจะใส่กล่องจ้า เสร็จแล้ว เยอะมากเลย คิดว่าไม่เยอะนะตอนแรก นี่ค่ะเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเอาถั่วบดนะคะมาใส่แล้วก็บ้านเพื่อนน่าจะมีมะนาวเนาะ ต้องไปเวฟอีกเพราะว่ากว่าจะได้กินก็4 โมงเย็นเลยอันนี้เพิ่งจะ10 โมง 11 โมงนะคะ ใส่ถั่วลงไป อันนี้เดี๋ยวจะห่อเพราะว่าเผื่อกลิ่นทุเรียนออก โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เตรียมอาหารแล้วก็ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเตรียมกระเป๋าแล้วก็อุปกรณ์ใดๆนะคะไปโรงเรียนก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปสาย นะจ๊ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนถ้าถ่ายให้ดูได้นะคะเราก็จะถ่ายให้ดูเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ หลังเลิกเรียนเลยแล้วกันโอเคค่ะ ไปโรงเรียนกันค่ะ แบก หนังสือเรียน เดี๋ยวไปโรงเรียนได้ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องเรียนนะคะกำลังพักอยู่ก็เรียนไปได้ประมาณชั่วโมงกว่านะคะครูก็ให้พักเบรก30 นาทีจากนั้นก็เดี๋ยวมาเรียนต่อก็ตอนนี้บ่าย 2:40นะคะก็น่าจะเรียน เดี๋ยวครูก็เข้ามาอีกประมาณ10 นาทีครูก็เข้ามาก็เรียนอีกชั่วโมงนึงก็เลิกเรียนหลังจากนั้นเราก็จะไป ที่บ้านเพื่อนกันนะคะ ห้องเรียนของเรา
It is drunk of
ตอนนี้เราก็มารวมตัวกันแล้วนะคะ ตอนนี้เพื่อนกำลังทำกับข้าวอยู่ เดี๋ยวมาดูกัน เขามาทอดข้าวเกรียบกัน
What is the name in Indonesia?
Kerupuk.
Kerupuk.
Kerupuk. Is your
บ้านเราเรียกข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบ นี่ค่ะ อาหารของเรา ข้าวผัดอินโดนีเซีย ข้าวผัดจากไทยแลนด์นี่ผัดไทยค่ะ อันนี้ไก่ทอดเกาหลี แล้วข้าวเกรียบทอดค่ะ
I want soda. There's one more soda. Is it have one more?
เหลือข้าวเหนียวทุเรียนยังไม่ได้เอามาเพราะว่ากลิ่นแรง
What is that durian and
Durian sticky rice?
Durian sticky rice and then next
This ถั่วแปบ
โทแพม
ถั่วแปบ
ทั่วเพ
Oh, so sexy.
เริ่มกินแล้วค่ะ
Oh, I love pad Thai.
Okay.
Nurul Hadigel.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็จะให้เพื่อนๆนะคะ ลองชิมข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ ว่าเพื่อนจะ reaction ยังไงบ้าง
You want to eat right now?
Yeah. Move first. อันนี้นะ
This is my very first time to try this food actually. So <laughs>
Oh, you gonna try too?
I have to.
Just a little bit, okay?
I like
It is sweet, güzel.
No.
It is. I didn't expect it will be like this. I thought it will be because
Okay.
It's real nice.
Take it, start to smelling again.
Inji, Inji, you. Please.
Anji doesn't like durian actually.
Should I mix it?
Yeah.
I'm really scared. It's the first time I share some food.
It's coconut, durian, and
Coconut milk, durian, sticky rice.
Sticky rice.
Güzel mi?
Güzel, çok güzel bu. Jangan don't smell it.
Don't smell. Just eat. Are you okay?
Anji, go.
You
can go to toilet. You can go toilet. Tissue, tissue, tissue,
Tissue, tissue.
Yeah.
อ่ะ Lizzie Lizzie
I believe you. My turn.
Yeah.
Okay. You say it's okay, that's why I try.
Güzel.
I approve.
I approve.
Can you give me more water?
อ่ะค่ะ
Try.
Ya Allah,
감사합니다.
Bisa lah makan. Aku pun kaget aku bisa. Ternyata mantap.
Güzel.
I like it.
Yeah. สรุปก็คือชอบนะคะ
อร่อย
อร่อย Wait, wait, wait.
อร่อย
อร่อย three, two, one. อร่อย Three, two, one. ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็พามากินอาหารที่บ้านเพื่อนที่คอร์สเรียนภาษาตุรกีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบวิดีโอของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ